ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นันกลับจากสงกรานต์แล้วนะคะ ก็มาได้สองวันแล้วค่ะ แต่สองวันก่อนก็ไปโอนบ้านให้ลูกค้านะคะ ที่หมู่บ้านสวนทองและก็หมู่บ้านมนวดีนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสพิเศษแล้วค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมารีวิวบ้านให้ดูนะคะ บ้านหลังนี้ก็บ้านหลังแรกที่ พี่นันกลับมาเที่ยวนี้นะคะ มาก็บ้านหลังนี้เสร็จพอดี บ้านหลังนี้น่ารักค่ะ หมู่บ้านเรือนสุขสองนะคะ อยู่ซอยเจ็ดสิบสองค่ะ หน้าหมู่บ้านก็จะมี ร้านค้ามากมายนะคะ ที่คลองคลองเจ็ดคลองแปดนะคะ เรียบเรียบคลองมาก็ จะมีตลาดสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ สิบแปดตารางวาค่ะ หน้ากว้างหกเมตรนะคะ ก็เป็นบ้านที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าราคาไม่แพง ราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นเท่านั้นเองค่ะ คนเงินเดือน หนึ่งหมื่น ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะคะ ก็คนที่เคยเห็นพี่นันรีวิวหมู่บ้านเรือนสุขหนึ่ง ก็สามารถที่จะจับจองหลังนี้ได้นะคะ เพราะว่าหลังนั้นพี่นันขายไปแล้ว อันนี้คือหมู่บ้านเรือนสุขสอง บ้านหลังนี้ก็เช่นกันค่ะ ก็คือ รีโนเวทใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังคาลงรถนะคะ ประตูบ้าน แล้วก็เรากั้นสองข้างเหมือนเดิม ก็คือทำให้มีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่บ้านเดียวนะคะ ก็ ด้านข้างเราแต่งด้วยไม้ซ้อร่องนะคะ ทาสีเป็นลายไม้นะคะ รู้สึกอบอุ่นดีค่ะ ก็พื้นก็เป็นปูกระเบื้องให้ใหม่หมดนะคะ เอ่อ เป็นเราคุมโทนบ้านหลังนี้คุมโทนสีเทาขาวค่ะ ก็ถ้ามีสมาชิกในบ้านเยอะก็สามารถกั้นตรงนี้เป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ บ้านหลังนี้พิเศษค่ะ ประตูบานเลื่อนค่ะ เป็นประตู กล่องแสงด้วยนะคะ จะออกสีเขียวๆนะคะ แล้วก็ใส่มุ้งลวดมุ้งลวดให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไฟของห้องครัวก็เป็นแนวโมเดิร์นแนวสมัยใหม่นะคะ แล้วก็มีแต่งไฟให้อีกสองข้างน่ารักค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในเลยค่ะ ข้างในเราก็ปูพื้นกระเบื้องให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบนะคะ เกรด เอ ค่ะ ก็สองข้างก็ทาสีให้ใหม่ หลังไอ้ฝ้าเพดานเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เพดานที่นี่จะมีลวดลายด้วยนะคะ ก็ ไฟเพดานเราก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้นะคะ มุมนี้ก็น่ารักค่ะ ตกแต่ง ให้ดูบ้านสวยงามมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนแรกกันนะคะ สำหรับห้องนอนแรกก็ ทุกอย่างใหม่หมดเหมือนกันเหมือนด้านนอกนะคะ ประตูเราเปลี่ยนให้ใหม่ หน้าต่างเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนเป็นขอบอลูมิเนียมนะคะ แถมมุ้งลวดให้นะคะ พื้นก็กระเบื้องหกสิบคูณหกสิบ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนสองกันนะคะ ก็ห้องนอนสองก็เอ่อเท่ากับห้องนอนแรกนะคะ แต่ข้างในนี้จะเป็นมุ้งลวดเอ้ยเป็น บานเกล็ดนะคะ ก็ทุกอย่างทำให้ใหม่หมดเช่นเคยนะคะ ไฟก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ประตูเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ มาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่เลยนะคะ ก็ตกแต่งกระเบื้องเป็นลายไม้เพื่อให้รับกับ ข้างนอกนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ตรงนี้ใช้สุขภัณฑ์ของกระหลักนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้ทุกชิ้นค่ะ เรามาดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวที่นี่ก็กว้างขวางเลยค่ะ หกเมตรเท่ากับหน้าบ้านนะคะ มีพื้นที่เหลือเยอะแยะเลยค่ะ สามารถจะ วางเครื่องซักผ้า พวกตู้เย็นชั้นวางของอะไรได้ทั้งหมดนะคะ กระเบื้องปูเต็มเลยนะคะ ช่วงของครัว นะคะ ป้องกัน ความสกปรกนะคะ ที่นี่ติดพัดลมดูดอากาศให้ด้วยค่ะ ก็ท็อปก็ใช้เป็นลายไม้นะคะ ให้ให้รับกับทั้งห้องน้ำทั้งหน้าบ้านเลยนะคะ ปูกระเบื้องสวยค่ะ ก็ drop ตรงนี้ให้เพื่อสำหรับวางเตาแก๊สนะคะ ก็ sink ก็ปูใส่ให้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ พื้นก็เป็นสีเทารับกับที่โรงรถค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันข้างนอกนะคะว่า คนที่มีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ยืนมุมนี้ดีกว่าน่ารักดี ค่ะ ก็ พี่นันขอคนเงินเดือนหนึ่งหมื่นขึ้นนะคะหนึ่งหมื่นนี่คือไม่ไม่มีภาระอย่างอื่นนะคะ ไม่มีภาระผ่อนอย่างอื่น ถ้ามีผ่อนก็ต้องเงินเดือนมากกว่าหนึ่งหมื่นนะคะ ก็ส่งสลิปเงินเดือนมาให้พี่นันสามเดือนย้อนหลังนะคะ เพื่อที่จะมาวิเคราะห์เผื่อมีรายได้อย่างอื่น เช่นพวก โอ ที หรืออะไรเงี้ยพี่นันสามารถนำมาคำนวณให้เป็นฐานรายได้ได้นะคะ แล้วก็ขอไปตรวจเครดิตบูโรค่ะ เพราะว่าพี่นันจะได้ดูว่าตอนนี้คุณผ่อนอะไรบ้างหรือเปล่า หรือว่า ติดค้างอะไร จะสามารถกู้ ซื้อบ้านหลังนี้ได้ไหมนะคะ แล้วต่อจากนั้นพอพี่นันส่งมาวิเคราะห์แล้วสามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้ เราก็ส่งเอกสารอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ เช่นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน คนที่มีคู่สมรสก็ทะเบียนสมรสค่ะ แล้วก็เอกสารของคู่สมรส แล้วก็ statement ย้อนหลังนะคะหกเดือน เพราะว่า statement จะแสดงถึงรายได้ที่เรารับในแต่ละเดือนนะคะ ก็ นอกจากนี้ก็ใบรับรองเงินเดือนค่ะ เดี๋ยวยังไง เอกสารเหล่านี้เดี๋ยวพี่นันก็จะแจ้งไปอีกทีนะคะ โทรมาหาพี่นันนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สาม ห้า ห้า หก หก แล้วก็เพจพี่นันค่ะ เพจบ้านมือสองของคนมีฝันนะคะ แอดไลน์พี่นันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวโทรมาถามไลน์หรือว่าถ้าข้อความมานะคะ พี่นันจะส่งไปให้ที่ข้อความค่ะ โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามเพจพี่นันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ